จ้าพี่น้องตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มบ้านไร่เพชรภูเขียวนะจ๊ะอยู่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเดี๋ยวเขาจะขึ้นพิกัดแล้วกับเบอร์โทรเจ้าของฟาร์มให้นะจ๊ะต้องขอบคุณเสี่ยกักที่ให้เอามาเยี่ยมชมฟาร์มเป็นเจ้าตะวันฉายแล้วก็เจ้าเพชรดำนะจ๊ะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า ตัวจริงเจ้าตะวันฉายเลยจ้ะพี่น้อง
แล้วก็เพชรดำอยู่ในน้ำหมดเลย
อืม ตัวจริงเจ้าตะวันฉาย
มันหมดเลย นึกว่ามันจมน้ำมันบ่แม่น
ฟาร์มบ้านไร่เพชรภูเขียว
ถ้าชุดนี้เขาสิเลี้ยงได้บ่
ฟันน้ำนม
ว่ามันคือบ่คือควายแท้
เป็นสร้างหน่อยอะ
ตัวใหญ่เกินเนาะ พูดอะ แล้วเบิ่งเอาบ่ข้าวแม่ โอ้
ตอนนี้รับผสมมัน
ไม่ได้รับเลยครับรีดทำน้ำเชื้อ
บ่ได้รับ
มีมีแต่น้ำเชื่อ
น้ำเชื้อไม่ได้มีขาย
มีแต่รีดน้ำเชื้อ
มันเมื่อก่อนรับอยู่ตอนหลังๆมาไม่รับเลยเพราะว่าไฟติดรีดน้ำเชื้อส่งเขาตอนนี้ก็ ยอดจองเป็นสองพัน
เบิ่งในโทรศัพท์มันก็ธรรมดาอยู่เพราะมาเบิ่งตัวจริงอะมัน มันเกิน
แข้งขานะคะ สูง
โทรศัพท์มันดูไม่ได้มันถ่ายรูปไม่ขึ้นเลยเนี่ย
อ๋อฮาลามันเป็นธรรมดาอยู่แบบว่าพอมันอยู่เบิ่งตัวจริงแล้วกัน
ตอนนี้ประมาณร้อยหกสิบเท่าใดแล้วก็จ้ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
นี่น้ำหมอรัฐ
ประมาณร้อยหกสิบหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดประมาณนี้
น้ำหมอรัฐศาสตร์นี่บ่มีเลยเนาะมีบ่ ถามมันเสียงเราหมอรัฐศาสตร์
น้ำเชื้อสิบสองโดสหนึ่งหมื่น อยู่นี่บ่ได้มีถังน้ำเชื้อขายแม่นบ่จ้ะ
ขอนแก่นอะเยอะ
ต้องต้องเอามาตั้งหาก
ขอนแก่น จริงๆเอามาซื้อไว้ไว้อะของตัวเองเลย
จ้ะ
ขอนแก่นอะที่เติมก็เยอะไนโตรเจนอะ เราซื้อไว้เราอยากผมก็ทำอย่างนี้แหละ
อ๋อ อืม
อยากได้ตัวไหนซื้อลงถังตัวเองไว้เลย เวลา เวลาเราจะใช้เราก็ใส่มันถูกเรียกหมอมาจ่ายค่าน้ำมัน
ค่ะ
บางทีหมอมาคิดลองซื้อ
อืม ตัวนี้เป็นเจ้าเพชรดำแล้วจ้ะลูกชายเพชรอุดรเลยแม่นบ่จ้ะ
ใช่ครับ ตัวนี้เคยได้แชมป์อ่ามหกรรมควายไทยอุทัยธานีอยู่
อ่าตัวเหงา
ได้แชมป์ไปสมัยก่อนสิบห้าปี
อืม ตอนนี้ผสมจริงเท่าใดก็จ้ะ
อืมตอนนี้ยังรีดน้ำเชื้อแต่ว่าถ้าจะผสมจริงจริงๆก็ตรวจเลือด
อ๋อต้อง
มา ตัวนี้ผมว่าจะรับอยู่ทีแรกอ่ะตอนนี้ก็ว่าจะรับอยู่ อ่าแปดพัน
แปดพันแม่นบ่จ้ะ
ผสมให้สองรอบถ้าไม่ติดอ่ะแต่ก็คือขอให้ตรวจเลือดมา
เพชรดำลูกซ้ายเพชรอุดร
ตื่นเหมิด
ตื่นเบิด
เขาบ่ปานเขาบ่ปานนั้นแต่งเอาแท้
คนละแบบ
เออ
อันนี้มันเป็นอ่าสายอีสาน ลูกเพชรอุดร
อันนี้มันก็บ่เป็นตาย้านปานใดแม่นบ่
ไอ้นั่นมันจะโต
มันเป็นควายโบโบราณแล้วแหมเนาะนางมัน
โตเกินแหม
อันนั้นมันยังเป็นลูกควายอยู่นะมันจะโตได้อีกประมาณสามถึงสี่ร้อยโลพวกนี้มันสุดแล้ว
อันนี้เป็นกล้วยโบราณ
มันเป็นควายโบราณแต่กี้มันก็บ่ได้ บ่มันใหญ่ส่ำนี้มันก็ใหญ่แล้วแหม
อืม อันนั้นคือควายรุ่นใหม่
มันยาว
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นพ่อของแม่ทองแท้ ของหมอบีท เป็นพ่อของไอ้แม่ของไอ้เทพมงคล
อ๋อ อ๋อ
แม่ของบุรีรัมย์อะไรพวกเนี้ยเนี่ยแหละพ่อ
เนี่ยบ้านสถานที่คือให้มันนั่นย่างแค่ลงน้ำซ้ำนี่มันบ่จ้ะ
ครับ
บ่ได้ไปปล่อยหม้องอื่น
ไม่ได้ปล่อย
โอ้
เอาแค่นี้พอ
บ่ต้องปล่อยในแค่เลน
ไม่เกี่ยวหรอกครับ
ไม่ไม่สำคัญเนาะ
ไม่สำคัญ
แค่นี้ให้นอนได้
อากาศ
หลายแล้ว